วันนี้นะครับมาจนถึงเมืองโคราชหรือเมือง ราชสีมานะครับนครราชสีมาผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์มาถึงข้างหน้าแล้วก็จะมีนี่ประติมากรรมนะครับสิงห์นะครับประติมากรรมสิงห์นะครับ ก็เป็นสิงห์ทวรบาลนะครับสิงห์ทวรบาลสำหรับ เฝ้าปราสาทหินอยู่สองข้างบันไดทางขึ้นสองข้างประตูทางเข้าส่วนมากจะอยู่สองข้างบันไดทางขึ้นมากกว่าประตูทางเข้าสองข้างประตูทางเข้าน่าจะเป็นเทพทวรบาลนะครับยืนกุมกระบองแต่ถ้าเผื่อเป็นบันไดทางขึ้นก็มักจะนิยมทำเป็นรูปสิงห์นะครับจริงๆแล้วสิงห์นี่ก็อยู่ในศิลปะเขมรนั่นแหละทั้งสองตัวเนี่ยนะครับประเทศไทยก็ไม่มีสิงโตลาวก็ไม่มีสิงโตนะครับพม่าก็ไม่มีสิงโตเขมรก็ไม่มีเวียดนามก็ไม่มีแต่ว่าเรามีความเชื่อเรื่องสิงโตเนี่ยจากประเทศอินเดียว่าสิงห์เนี่ยมันจะเป็น เจ้าแห่งป่ามีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือสัตว์ทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นิยมสร้างรูปสิงห์ให้เป็นผู้ปกปักรักษา นะครับบันไดทางเข้าหรือด้านหน้าของทางเข้านะครับอ่ะเราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ด้วยกันก่อนนะครับ หลายท่านนะครับก็เกิดความสงสัยว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยนะครับทำไมถึงชื่อว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ก็เป็นนามนะครับเป็นนามฉายานะครับของอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะครับรูปหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่า โบราณวัตถุส่วนใหญ่เนี่ยในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ย เป็น ผลงานการสะสมนะครับของ ท่านผู้นี้ก็คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เนี่ยนะครับนามเดิมของท่านก็คืออ้วนนะครับนามสกุลก็คือแสนทวีสุขนะครับแสนทวีสุข ท่านเนี่ยนะครับเป็นบุคคลพิเศษมากเลยเพราะว่า มีอายุยืนยาวถึง6แผ่นดิน นะครับท่านมามรณภาพเนี่ย26 มกราคม 2499 ตอนเด็กเนี่ยนะครับท่านอายุได้19เนี่ยนะครับท่านก็เข้าบวชเป็นสามเณรนะครับในสังกัดของมหานิกายเมื่อ 2429 อันนี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับ บวชเณรแปลงเป็นธรรมยุทธ์ที่วัดศรีอุบลบวชเป็นพระที่วัดศรีอุบลนะครับอันนี้ครบถ้วนเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ท่านพอบวชแล้วเนี่ยท่านก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนนะครับในที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าท่านสอบได้ถึงปริญญา5นะครับอายุ30เนี่ยท่านได้ปริญญา5ก็ปีนั้นก็เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เสด็จพระดำเนินไปที่ทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับท่านเนี่ยนะครับต้องบอกว่านอกจากจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการศึกษาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ต้องบอกว่าหน้าของท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตามากเลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าของผู้ที่ ทรงธรรมจริงๆนะครับครองอยู่ในธรรมะจริงๆนะครับ 2446 หลังจากได้เปรียญ 5-6 ปีเนี่ยอายุ 36 นะครับท่านก็ไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสุปัตตนารามอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับชาวบ้านทั่วไปเราพวกเราก็เรียกว่าวัดสุปัตนะครับที่วัดสุปัตเนี่ยท่านก็เริ่มที่จะชื่นชอบกับศิลปะโบราณวัตถุต่างๆนะครับทุกที่ที่ท่านไปเนี่ยท่านมีความสนอกสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ของพื้นที่สนอกสนใจในเรื่องของโบราณวัตถุต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่เล่ากันบอกว่าเวลาที่ ท่านไปเทศที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีเราเรียกกันว่าเครื่องติดกันเทศเครื่องติดกันเทศเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องไทยทานนะครับก็มีข้าวของเครื่องใช้นะครับ เหมือนกับเครื่องสังฆทานอย่างนั้นนะครับแต่เป็นเครื่องติดไทยทานนะครับแล้วก็มีปัจจัยนะครับมีปัจจัยก็คือเงินนะครับ สำหรับนี่อันนี้เป็นทั่วไปแต่สำหรับท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านติดโสอ้วนเนี่ยท่านก็จะบอกกับชาวบ้านเลยบอกไม่ต้องไปหาวุ่นวายหาเครื่องไทยทานที่ไหนหรอกนะฮะใครมีของกงของเก่าเก็บได้หัวไร่ปลายนาอะไรต่างๆก็เอามาเป็นเครื่อง ติดกันเทศให้ท่านได้นะฮะชาวบ้านเนี่ยด้วยความศรัทธาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แค่เอาแค่ของที่ขุดได้หัวไร่ปลายนาอะไรต่างๆนะครับเจอทับหลงทับหลังหรือเจอสิงหัวประตูเมื่อกี้ต่างๆ อุ้มมาลากมาแห่กันมาเอามาถวายด้วยความเคารพศรัทธาท่านนะครับท่านอยู่ที่วัดสุปัตเนี่ยนะครับ 2446 เรื่อยมาจนกระทั่ง 2470 ในสมัยรัชกาลที่ 5 2446 นี่คือรัชกาลที่ 5 นะครับรัชกาลที่ 5 แล้วก็จนกระทั่งสิ้นรัชกาลที่ 5 เข้าสู่แผ่นดินรัชกาลที่ 6 จนกระทั่งสิ้นรัชกาลที่ 6 ท่านก็ยังอยู่วัดสุปัตพอถึงรัชกาลที่ 7 นะฮะ 2470 เนี่ยท่านถึงได้รับนิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้ก็คือวัดสุทธจินดานะครับก็จะเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองนครราชสีมาเลยเป็นวัดใจกลางเมืองที่สำคัญนะครับท่านอยู่ที่วัดสุทธจินดาเนี่ยนะครับ ถึงพ.ศ. 2475